เชิญท่านคารมก่อนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายคารมพลพรกลาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อก้าวไกลจากร้อยเอ็ด ต่อรายงานการปฏิบัติงานของศาลปกครอง และสำนักงานคดีปกครอง ก็ขอเรียนว่า ผมขออนุญาต ที่จะพูดและขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสในการจะ แสดงความคิดเห็นต่อรายงานนี้เพื่อบันทึกไว้ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายแล้วก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนผมมีอยู่สองประเด็น ที่สำคัญคือ ประเด็นแรกเป็นเรื่องคดีสถิติคดีค้าง ผมจำได้ว่าครั้งก่อนครับท่านประธานว่าผมก็เคยพูด ในเรื่องของคดีค้างแล้ววันนี้ก็มาดูรายงานในปีหกสอง สถิติคดีค้างก็ยังถือว่าเยอะ เหตุผลเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าคดีที่ไปสู่ศาลปกครอง ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองเป็นคดีที่ ฟ้องง่าย ไม่ท่านเลขาธิการศาลปกครองได้กรุณาชี้แจงสักครู่ การฟ้องง่ายเป็นผลดีในแง่การคุ้มครองสิทธิประชาชน จริงไม่ว่าจะฟ้องด้วย ระบบ e-filing ไม่ว่าจะฟ้องด้วยการเขียนเพียงจดหมายธรรมดา ผมก็ยังทำหน้าที่ให้คำปรึกษาประชาชนที่เขาฟ้องอยู่ แต่ที่ผมต้องกราบเรียนแล้วก็ขออนุญาตที่จะลุกขึ้นอภิปรายในเวลาสั้นๆนี้ว่า ปริมาณคดีกับจำนวนตุลาการศาลปกครองไม่ว่าจะเป็นศาลชั้นต้นศาลปกครองชั้นต้นและศาลปกครองสูงสุดนี่ไม่สอดคล้องกัน สถิติคดีค้างนะครับในรายงานฉบับนี้ถือว่ามาก นะครับเพราะฉะนั้นผมยังคิดว่า ศาลปกครองมีหน้าที่ต้อง ทำให้ความยุติธรรมเร็วเพราะเหตุว่า ประชาชนที่ถูกกระทบจากคำสั่ง หรือว่าเขาฟ้องศาลปกครองเขาต้องการให้คดีเสร็จเร็ว นะครับคดียกตัวอย่างคดีซึ่งผมเกี่ยวข้อง เฉพาะอยู่ตั้งแต่ศาลชั้นต้นมาถึงศาลปกครองสูงสุด ยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดแล้วก็เป็นรูปธรรมนะครับ ตั้งแต่ห้าหกมาถึงปีนี้น่าจะแปดปี คดีที่ไฟไหม้ สถานีตำรวจภูธรไทรน้อยแล้วก็มี ผู้ต้องหาเสียชีวิตโดยไม่เกี่ยวข้องและมีการฟ้องกันก็แปดปี ยกตัวอย่างคดีนี้เป็นตัวอย่างเนื่องจากว่าผมถือว่านานนะครับจริงๆศาลยุติธรรมเนี่ยทุกวันนี้เขามีศาลปกครอง เขามีศาลอุทธรณ์เร็วมากครับคดีรอลงอาญายกตัวอย่างให้ฟังนะครับหกเดือนเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะให้ชื่นชมก็คงไม่ได้แต่ก็เข้าใจเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเพิ่มบุคลากรตุลาการศาลปกครองโดยสอดคล้องกับหลัก ที่มีความรู้ยุติธรรมนะครับอย่าลืมนะครับว่าท่านท่านประธานครับพันธกิจของศาลปกครองข้อแรกนี่ ท่านเขียนเรื่องความรวดเร็ว ท่านเขียนเรื่องความรวดเร็วเพราะฉะนั้น จริงๆคำสั่งทางปกครองต่างๆเนี่ยกระทบเวลากระทบประชาชนยกตัวอย่างเช่นคดี ผิดพรบ อาคาร หรือคำสั่งที่เขาต้องรื้อหรือเขาต้องปรับปรุงเร็วเนี่ยถ้ามันลงเร็วนะครับ จะเป็นประโยชน์มากเพราะฉะนั้นการอภิปรายของผมเนี่ยแม้ว่าในนี้ท่านก็ได้ใส่ไปในเรื่องสถานที่ที่ใหญ่โตซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณที่ผมได้อภิปรายไปท่านก็ กรุณาใส่ไปซึ่งถูกต้องแต่จริงๆเรื่องนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นหลัก ประเด็นหลักจริงๆผมคิดว่า คดีปกครองรวมทั้งตุลาการศาลปกครองนี่ แตกต่างจากศาลยุติธรรมครับท่านประธานแตกต่างยังไงครับแตกต่างตรงที่ว่า กฎหมายมหาชนเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดคุยกับ ประชาชนได้ตลอดขนาดคดีอยู่ในศาลยังให้คำปรึกษาเขาได้เลย ท่านลองดูอยู่ในหน้ายี่สิบสี่นะครับ อองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่ถูกฟ้องเนี่ยนะครับ เทศบาลนี่ถูกฟ้องไปแปดร้อยหกสิบคดีอบตนี่หกร้อยยี่สิบเจ็ด อบตมีทั่วประเทศนี่ ห้าพัน เศษ นะครับทั่วประเทศถูกฟ้องไปหกร้อยยี่สิบเจ็ดคดีอบจนี่ สองร้อยสามสิบคดี กรุงเทพหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเมืองพัทยาสามสิบเก้า ที่ผมอภิปรายตรงนี้ผมขอกราบเรียนในฐานะที่เป็น คนที่พอรู้พอเข้าใจบ้างสำหรับคดีปกครองแล้วก็อยู่ใกล้ชิดประชาชนว่า จริงๆเนี่ยนะครับ อองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เป็นหน่วยงานที่ใกล้ประชาชนมากที่สุด ผมว่าศาลปกครองเนี่ย มีหน้าที่ที่จะสื่อสารให้เขาเข้าใจว่าการทำอย่างไรไม่เป็นละเมิด ทางปกครองกับประชาชนไม่กระทบสิทธิ์เขาเนี่ยนะครับแล้วให้คดีไม่ไปสู่ศาลเนี่ย น่าจะเป็นทางที่ท่านทางทางทำให้คดีเข้าสู่ศาลน้อย อันนี้ต้องเรียนทางปฏิบัติเลย เพราะว่าเพราะเหตุว่าเวลามีผลผลกระทบทางคำสั่งทางปกครองเนี่ย ผมผมมีคำปรึกษาให้กับทางชาวบ้านที่โดนฟ้องคดีเขาก็เขียนจดหมายมาฟ้องซึ่งคณะกรรมการที่มาจากศาลปกครองทราบดีว่าก็ศาลก็รับ เพราะเหตุว่าเป็นเรื่องที่เปิดช่องซึ่งถูกต้อง แต่ถ้ามีความเข้าใจให้คำปรึกษากับทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หรือหน่วยงานของรัฐ พยายามที่จะออกคำสั่ง ไม่ละเมิดไม่กระทบเขาคดีขึ้นสู่ศาลปกครองน้อยคดีเสร็จเร็วอันนั้นน่าจะเป็น จุดที่เหมาะสมกว่าเพราะเหตุว่าท่านต้องเข้าใจว่าตุลาการศาลปกครอง ของศาลชั้นต้นนี่สองร้อยยี่สิบสี่ท่าน ศาลปกครองสุดสี่สิบสามท่านน้อยมากครับ น้อยมากน้อยจงน้อยจนเวลาเราไปศาลปกครองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์ อุบลราชธานีนครราชสีมาเนี่ย ตึกทั้งตึกนี่เงียบแต่ว่าจริงๆมันเงียบไม่ใช่เพราะว่ามันไม่เหมือนคดีของศาลยุติธรรมที่ต้องไปศาลนะครับเพราะเหตุว่าเราจะไปศาลเฉพาะบางครั้งการแถลงเปิดคดีหรือการพิจารณาบางครั้ง เพราะฉะนั้นเมื่อได้ขึ้นลุกขึ้นมาอภิปรายสั้นๆแต่อยากจะบอกว่าความรวดเร็วท่านต้องปรับปรุงนะครับ ท่านต้องปรับปรุงในนี้นี่ มันก็ชี้วัดอยู่แล้วว่างานคดีค้างมากและประเด็นที่สองผมอยากฝากในเวลาที่จำกัดนี้ว่าที่ขอท่านประธานกรุณาอนุญาตว่าท่านต้อง พูดคุยกับหน่วยงานที่กระทบกับประชาชนตรงๆว่า ออกอย่างออกคำสั่งอย่างไรไม่ให้ต้องไปฟ้องกัน ประชาชนส่วนใหญ่นี่ขนาดเขายังไม่ค่อยรู้ทั่วยังมาขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนท่านประธานผ่านไปยัง คำการที่มาจากศาลปกครองนะครับว่า พยายามที่จะสื่อสารไปยังประชาชน แล้วก็สื่อสารหลักคือหน่วยงานของราชการที่ออกคำสั่ง ให้มันกระทบกับประชาชนให้เขาไม่ต้องฟ้องฟ้อง ความยุติธรรมที่มันมาล่าช้ามันก็คือความไม่ยุติธรรมครับแล้วโดยหลักก็ราชการ ได้เปรียบประชาชนอยู่แล้วก็ขอกลับเรียนท่านด้วยความเคารพขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านณัฐวุฒิ